ท่านซื้อกระถางต้นไม้มา แล้วก็ท่าน ใส่เหล็กสมบูรณ์คอนกรีต ใส่พิมพ์ลงไปโปะแปะแล้วก็ใส่พิมพ์ ท่านกรอกปูนแล้วก็แต่งให้สวยพอใกล้มันมาแห้งๆท่านก็ดึงหมุนออกมา เป็นเตาหุงข้าวหุงปลาได้เหมือนกันง่ายๆ ซื้อแค่กระถางต้นไม้ ที่ใส่ปูนคอนกรีตข้างในเสริมข้างในเป็นนี้เป็นคนเป็นปูนคนปูนธรรมดา เสริมคอนกรีตความสัก ห้าเซนไว้แข็งแรงขึ้น สิบปีก็ไม่พัง นี่เป็นเตาอีกแบบหนึ่ง นี่คือล้อรถ เปิดลมออกให้หมดแล้วก็ เอาตะแกรงมา แกรงมาใส่ก็เป็นเตาหุงข้าวหุงปลาได้หมด นี่เป็นจะ ใส่ฟืนกับหุงข้าวหุงปลาได้หมดอยู่ชีวิตบ้านนอก นี่ก็เตาอีกแบบหนึ่ง ทำแบบเดียวกัน ทั้งสีมาท่านก็ใส่ ทั้งสีเล็กไปข้างใน แล้วก็ กรอกปูนคอนกรีตใส่เหล็กให้แข็งแรง จะใส่ตะแกรงเหล็กก็ได้เป็นสองชั้นอันนี้เป็นตะแกรงเหล็ก อันนี้ก็เป็นปล่องเก็บขี้ ขี้ถ่านขี้ขี้ขยะออก ข้างล่างเป็นช่องใส่ฟืนเสริมก็ได้เป็นที่เก็บ ผงที่มันลงมา ลมโชยตีขึ้นเพื่อให้ไม้ไหม้ง่าย นี่คือถัง น้ำยาเติมแอร์บ้านแอร์รถยนต์ ตู้เย็น ท่านเอาไวเบอร์ตัดตัวนี้เป็นสี่เหลี่ยมเป็นรูแล้วก็พาตรงข้างล่าง สี่เหลี่ยมใส่ฟืนแล้วก็เทปูน ทับล่างประมาณสักห้าเซนเพื่อให้น้ำหนักจะให้มันล้มง่ายๆ ก็เป็นเตาแบบง่ายๆได้หมด นี่คือเตา ตัดเหล็ก สามหุ่นให้มันกลม เล็กใหญ่และท่านจะชอบจะทำใหญ่แค่ไหน ให้ข้างล่างให้เล็กกว่ากันสัก แต่ข้างบนสิบนิ้วข้างล่างก็ประมาณแปดนิ้วให้มันเอียงไปใช้กับหม้อเล็กหม้อใหญ่ได้ แล้วหาสังกะสีใส่รอบข้าง ทำช่องมาไว้ใส่ฟืน ความง่ายก็ได้ นี่ก็ใส่ฟืนข้างล่างนี่ผมทำใช้เตาแก๊ส สมัยเมื่อห้าปีที่แล้วเพราะว่าแก๊สมันถูก ตอนนี้ทุกอย่างมันแพงไปหมดแล้วเลย ไม่ใช้แก๊ส กับข้าวกินง่ายๆเศรษฐกิจพอเพียง นี่ก็เตาอีกแบบหนึ่ง นี่เตาอีกแบบหนึ่ง นี่ปล่องควันไฟ อันนี้ก็เอาทางสีเล็กใส่ เป็นช่องใหญ่ชั้นเดียว อยากสูงต่ำก็ทำตะแกรงสอง แบบสูงแบบต่ำใส่ได้เป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็วางไปข้างในก็เป็น ที่ใช้พักฟื้นได้ นี่คืออีกแบบหนึ่ง เตาอีกแบบ ใช้ถังสี นี่คือช่องควันช่องปล่อยไฟ ช่องลม อันนี้ที่ใส่ฟืน ถังสีเล็ก ใบหนึ่งกับถังสีใหญ่ ใบหนึ่ง พอเราเอานี่ใส่ไปก็กรอกปูนด้านข้าง พอแห้งมันมาเราก็เอาออกมานี่ก็พาเป็นซองเสี้ยวก็ได้ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันจะมีเดือยมันดึงออกยากถ้าแห้ง ต้องทำเป็นสองชั้นมันมาที่ดึงออกเลยตกแต่งให้มันสวย ถ้าสีก็ใช้ได้มันจะเป็นเตา มีห้าอย่าง อันนี้คือ กะละมังเก่าๆอย่างหนาอย่างดี ท่านก็มาทำเป็นเตาชั่วคราวบ้านนอกก็ได้ ที่มีแรงเหล็กน้ำมาก็ติดฟืนติดใส่ถ่านข้างล่างก็ย่าง ข้าวปลองกับปลาได้กินหมดอันนี้ก็เป็น กาละมังสเตนเลสที่รองพวกกากมะพร้าวมะพร้าว พอมันเก่านานไปก็มันมีชำรุด รั่วทะลุก็มาทำเป็นเตาชั่วคราวย่างปิ้งย่างได้หมดเลย หุงข้าวหุงปลาได้แต่ใส่ฟืนในทุกช่องทุกซอก นี่คือตัวอย่างที่ทำใช้มาแล้วสิบกว่าปี ของกันยา Entertainment อยากจะออกช่อง YouTube ให้ท่านชมตัวอย่างวิธีทำ ไม่ยากเย็นอะไรเลยของพวกนี้ มีพิมพ์นอกพิมพ์ในก็ทำได้หมดแล้ว ขอบคุณที่ติดตามช่องกันยา Entertainment